สวัสดีครับ พบกับ Insight เอ ไอ Brief Set Thai นะครับ วันนี้มีประเด็นร้อนในตลาดหุ้นไทยมาคุยกันครับ เรื่องที่ GULF บริษัทพลังงานยักษ์ใหญ่ เข้าไปถือหุ้น KBANK จนเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยแหละครับ คือข่าวนี้มันสร้างแรงสั่นสะเทือนพอสมควรเลยนะ ทั้งเรื่องที่ว่า เอ๊ะ เข้าไปนี่แค่ลงทุนกินปันผลจริง ๆ เหรอ หรือว่ามีอะไรลึกกว่านั้น แล้วยังมีประเด็นดราม่าเรื่องที่ KBANK ต้องออกหนังสือมาขอความร่วมมือ ไม่ให้ GULF ขายหุ้นสวนทางกับแผนซื้อหุ้นคืนอีก
ใช่ค่ะ เรื่องนี้มีหลายปมซ้อนกันอยู่จริง ๆ ค่ะ ตั้งแต่เส้นทางการเข้าซื้อหุ้นของ GULF เองที่ก็มีเข้าๆออกๆ เหตุผลที่เขาให้ไว้เทียบกับสิ่งที่ตลาดตีความ แล้วก็มาถึงความตึงเครียดล่าสุดเรื่องซื้อหุ้นคืนเนี่ยแหละค่ะ
ครับ วันนี้เราจะมาแกะกันทีละประเด็นเลย ไล่ตั้งแต่ตัวเลขการลงทุน ปมขัดแย้ง มาจนถึงมุมมองเชิงกลยุทธ์ กฎระเบียบต่างๆ แล้วก็ดูว่านักวิเคราะห์เขาว่ายังไงกันบ้าง
ได้เลยค่ะ เริ่มกันที่เส้นทางการลงทุนก่อนไหมคะ
ได้เลยครับ เอาจริง ๆ คือ GULF ไม่ได้เพิ่งมาซื้อรอบนี้นะครับ เหมือนที่บอกไป มีการขยับอยู่ก่อนแล้ว
ค่ะ ถ้าจำไม่ผิดเริ่มเห็น GULF เข้ามาใน KBANK ก็ตั้งแต่ช่วง มีนาคมปี หกแปด แล้วนะคะ ตอนนั้นถืออยู่ประมาณเอ่อ สามจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ แล้วหลังจากนั้นก็เหมือนจะทยอยซื้อเพิ่มจนกระทั่งเดือนพฤษภาคมปีเดียวกันนั่นแหละ ก็ถือทะลุ ห้าเปอร์เซ็นต์ไปเลยอยู่ที่ ห้าจุดสองสามเปอร์เซ็นต์
แต่แป๊บเดียวนะคะ ไม่นานเลย ในเดือนพฤษภานั้นไหลก็มีการขายหุ้นออกไปส่วนหนึ่งทำให้สัดส่วนมันลดลงมาต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์อีกครั้ง เหลืออยู่ประมาณ สี่จุดหก กว่ากว่าเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อ่าฮะ ซึ่งจังหวะนั้นคนก็เริ่ม เอ๊ะ กันแล้วว่าทำไมซื้อทะลุไปแล้วถึงลดลงมา
ใช่ค่ะ เป็นคำถามตอนนั้นเลย
และล่าสุดเลยครับ สดสดๆร้อนๆ เมื่อตุลาคม หกสิบแปด ที่ผ่านมา GULF ก็แจ้งตลาดอีกรอบว่า กลับเข้าไปซื้อเพิ่ม จนตอนนี้ถืออยู่ที่ ห้าจุดศูนย์สองแปดแปดเปอร์เซ็นต์กลับมาเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์อีกแล้ว
อืม กลับมาจุดเดิม
คิดเป็นมูลค่ารวมๆ ตอนนี้นี่ก็ไม่น้อยนะครับ น่าจะราวๆ สองหมื่น ล้านบาทได้
เยอะมากค่ะ ถือว่าเป็นการลงทุนก้อนใหญ่พอสมควรเลย แล้วเหตุผลที่ GULF ให้ไว้ล่ะคะ เขาว่ายังไงบ้าง
ทางผู้บริหาร GULF ทั้งคุณสรัตทั้งคุณยุพาพินก็ออกมาพูดในทำนองเดียวกันนะครับ ว่าเป็นการลงทุนในหลักทรัพย์เฉย
อ๋อ คือเน้นว่าเป็นการบริหารพอร์ตลงทุนของบริษัท
ๆ ใช่ครับ มองว่า KBank เป็นหลักทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนดี พื้นฐานดี มีนวัตกรรมน่าสนใจ แล้วก็ให้ปันผลดีด้วยครับ
ค่ะ ประเด็นเรื่องปันผลนี่ดูจะเป็นเหตุผลหลักที่ GULF เน้นย้ำนะคะ
ครับผม
ซึ่งก็สอดคล้องกับที่นักวิเคราะห์มองกันค่ะว่า KBANK เนี่ยเอ่อจ่ายปันผลค่อนข้างน่าดึงดูด โดยเฉพาะถ้ามีปันผลพิเศษเข้ามาด้วย Dividend Yield ตอนนั้นคาดการณ์กันว่าอาจจะสูงถึง หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ต่อปีได้เลย
โห หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์นี่ถือว่าสูงมากนะครับในภาวะแบบนี้
สูงมากค่ะ ก็น่าจะเป็นเหตุผลที่ฟังขึ้นสำหรับการลงทุนเพื่อผลตอบแทนจริง
ครับ แต่เรื่องมันก็ดูเหมือนจะได้ไม่ได้จบแค่นั้น เพราะมันดันมีประเด็นเรื่องหุ้นซื้อคืน เข้ามานี่แหละครับ ที่ทำให้คนเริ่มมองไปอีกมุม
ๆ ใช่ค่ะ จุดนี้เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เรื่องมันดูซับซ้อนขึ้นเยอะเลยค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยครับ ว่าเรื่องมันเป็นยังไง
หรือ Treasury Stock ตามปกติ เพื่อบริหารสภาพคล่อง กำหนดช่วงเวลาไว้คือ สิบสี่ พฤศจิกายน หกแปด ถึง สิบสาม พฤษภาคม หกเก้า
อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติที่บริษัทในตลาดทำกันอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แต่ที่ไม่ปกติก็คือ ในวันเดียวกันกับที่ประกาศโครงการซื้อหุ้นคืนเนี่ยแหละค่ะ KBank ดันส่งหนังสือไปหา GULF
หนังสือส่งไปทำไมครับ
ส่งไปขอความร่วมมือค่ะ ขอไม่ให้ GULF ขายหุ้น KBank ออกมาในช่วงเวลาที่ KBank กำลังทำโครงการซื้อหุ้นคืนพอดี
เดี๋ยวขอความร่วมมือแบบนี้เลยเหรอครับ
ค่ะ ใช้คำว่าขอความร่วมมือเลย ซึ่งตอนนั้น GULF ถือหุ้นอยู่ประมาณ สี่จุดห้าสามเปอร์เซ็นต์นะคะ ยังไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ดี
การที่แบงก์ต้องส่งหนังสือไปขอความร่วมมือผู้ถือหุ้นรายใหญ่ ที่ยังไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำตอนนั้น มันมันดูแปลกๆนะครับ มันสะท้อนความกังวลอะไรหรือเปล่า
กำลังจะซื้อหุ้นคืน แล้วผู้ถือหุ้นรายใหญ่เทขายสวนออกมา มันก็อาจจะกดดันราคาได้ หรือทำให้การซื้อหุ้นคืนมันยากขึ้น
อ๋อ เข้าใจได้ครับ อาจจะอยากให้ราคาหุ้นมันนิ่ง ๆ หน่อยช่วงที่ทำโครงการ
ก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะ แต่การออกหนังสือเป็นทางการแบบนี้มันก็ไม่ค่อยเกิดขึ้นบ่อยนัก
แล้ว GULF ว่าไงครับ เจอขอความร่วมมือแบบนี้เข้าไป ยอมไหม
โอ้โห ทาง GULF นี่ตอบกลับชัดเจนมากค่ะ คุณยุพาพิน ซี เอฟ โอ เขาให้สัมภาษณ์เลย บอกว่าการลงทุนใน KBank เนี่ยทำไปเพื่อประโยชน์สูงสุดของผู้ถือหุ้น GULF นะ
ครับ
GULF ไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการบริหารอะไรของ KBank เลย และที่สำคัญคือ โครงการซื้อหุ้นคืนของ KBank เนี่ยไม่ได้มาจำกัดสิทธิ์ของ GULF ในการซื้อหรือขายหุ้นนะ ตราบใดที่ทำตามกฎหมาย
โห ชัดเจน เหมือนตอบกลับไปเลยว่า อันนี้สิทธิ์ของฉันนะ อย่ามายุ่ง
การตัดสินใจซื้อขายต้องอยู่บนผลประโยชน์ของ GULF เป็นหลัก ไม่เกี่ยวกับแผนของ KBank
อืม เป็นการส่งสัญญาณที่แรงเหมือนกันนะครับ ว่า GULF มองตัวเองเป็นนักลงทุนอิสระจริง
ใช่ค่ะ ชัดเจนมาก
ๆ ทีนี้พอมีการตอบโต้กันแบบนี้ แล้วบวกกับเรื่องที่ GULF เคยลดหุ้นลงไปต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็กลับมาซื้อเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์อีกรอบ มันยิ่งทำให้คนสงสัยเรื่องกลยุทธ์ หรือว่ามันมีเรื่องกฎเกณฑ์อะไรมาเกี่ยวข้องหรือเปล่าครับ
ประเด็นนี้ล่ะค่ะที่เกี่ยวโยงกับกฎของธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปทโดยตรงเลย
กฎอะไรครับ
มันเป็นกฎที่เรียกว่า Single Lending Limit ค่ะ คือถ้าใครก็ตามหรือกลุ่มบุคคลใด ถือหุ้นในแบงก์เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป กลุ่มนั้นจะถูกจัดว่าเป็นกิจการที่มีผลประโยชน์เกี่ยวข้อง หรือ related party กับแบงก์นั้นทันที
แล้วการเป็น related party นี่มันส่งผลยังไงครับ
ผลกระทบหลักเลยคือเรื่องวงเงินสินเชื่อค่ะ ธปทเขากำหนดไว้ว่าแบงก์จะปล่อยสินเชื่อให้ผู้ถือหุ้นใหญ่ หรือ related party เนี่ยได้ไม่เกินรายละ ห้าเปอร์เซ็นต์ของเงินกองทุนทั้งหมดของแบงก์นั้นๆ
อ๋อ เพื่อป้องกันความเสี่ยงเรื่องปล่อยกู้ให้พวกตัวเองเองเยอะเกินไป
ถูกต้องค่ะ อย่างกรณี KBank ตอนนี้มีเงินกองทุนอยู่ประมาณ ห้าแสนล้านบาท ถ้า GULF ถือเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ก็หมายความว่า KBank จะปล่อยกู้ให้ GULF ได้เต็มที่ไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ของ ห้าแสนล้าน
ก็คือประมาณ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย ล้านบาท
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย
งั้นการที่ GULF เคยขายหุ้นลงไปให้ต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ก่อนหน้านี้
ก็เลยถูกมองว่าเป็นการปลดล็อกเพดานสินเชื่อตรงนี้ชั่วคราวไงคะ
อ๋อ เพื่อเปิดทางให้ KBank สามารถปล่อยกู้ให้ GULF ได้มากกว่า สองหมื่นห้าพันห้าร้อย ล้านบาท เผื่อต้องใช้เงินก้อนใหญ่
ใช่ค่ะ เพราะ GULF เองก็มีแผนลงทุนใหญ่ ๆ เยอะแยะ อย่างตอนนั้นมีข่าวจะออกหุ้นกู้ตั้ง สามแสนล้านบาท ก็อาจจะต้องพึ่งวงเงินจากสถาบันการเงินเยอะหน่อย การลดหุ้นลงต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ก็ทำให้ KBank ปล่อยกู้ได้สะดวกขึ้น ไม่ติดเกณฑ์นี้
แต่ล่าสุดกลับมาซื้อเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์อีกแล้ว ทั้งๆที่จะกลับไปติดเพดานเดิม อันนี้สิครับ น่าคิดว่าทำไม
เนี่ยแหละค่ะ ที่เป็นคำถามสำคัญตอนนี้เลย ว่าการกลับมาถือเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์อีกครั้ง มันส่งสัญญาณอะไร อาจจะแปลว่า GULF ไม่ต้องการลงเงินก้อนใหญ่จาก KBank แล้วหรือเปล่า อาจจะหาแหล่งทุนอื่นได้แล้ว
หรืออาจจะเป็นสัญญาณของการเปลี่ยนเกม เปลี่ยนกลยุทธ์อะไรบางอย่าง
ก็เป็นไปได้ค่ะ ซึ่งพอมองในมุมกลยุทธ์ปุ๊บ คนก็อดไม่ได้ที่จะนึกไปถึงดีลในตำนานของ GULF
ดีล InTouch ใช่ไหมครับ ที่สุดท้ายได้ เอ ไอ เอส มาครอง
ใช่เลยค่ะ ภาพนั้นมันซ้อนขึ้นมาทันทีว่า GULF กำลังจะสร้าง Ecosystem แบบเดียวกันหรือเปล่า คือเชื่อมพลังงานสื่อสารที่มี เอ ไอ เอส อยู่แล้ว เข้ากับการเงินผ่าน KBank
แนวคิด Ecosystem พลังงานสื่อสารการเงินนี่ก็น่าสนใจนะครับ ถ้าทำได้จริงนี่คือครบวงจรเลย
ค่ะ แล้วถ้ามองลึกลงไปใน KBank เอง มันก็มีสินทรัพย์ที่น่าสนใจซ่อนอยู่อีกนะ
อะไรครับ
ก็บมจเมืองไทยประกันชีวิตหรือ เอ็ม ที บี แอล นะคะ ที่ KBank ถือหุ้นอยู่ทางอ้อมนะคะ
อ๋อ เอ็ม ที แอล นี่ก็บริษัทประกันยักษ์ใหญ่เลยนะ สินทรัพย์เยอะมาก
ใช่ค่ะ คล้ายๆ กรณี INTH ที่มีไทยคอมเป็น Hidden Asset หรือเปล่า อันนี้ก็น่าคิด
แต่การจะเข้าไปคุม KBank มันน่าจะยากกว่า INTH เยอะไหมครับ โครงสร้างผู้ถือหุ้นดูจะกระจายกว่ามาก
ยากกว่าเยอะมากค่ะ อันนี้เป็นข้อแตกต่างสำคัญเลย โครงสร้างผู้ถือหุ้น KBank กระจายตัวไม่มีใครคุมเบ็ดเสร็จแบบ INTH สมัยก่อน การจะเข้าไป Take over นี่ต้องใช้เงินมหาศาลเลยนะคะ
ประมาณเท่าไหร่ครับ พอมีตัวเลขไหม
นักวิเคราะห์เขาประเมินกันว่า ถ้า GULF อยากจะถือให้มีนัยยะสำคัญจริง ๆ อาจจะต้องไปถึงระดับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งเฉพาะส่วนที่ต้องซื้อเพิ่มนี่ ก็น่าจะไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาท
โอ้โหแสนเจ็ด
นี่ยังไม่นับว่าถ้าถือข้ามเส้น ยี่สิบ ห้าเปอร์เซ็นต์อาจจะต้องทำ Tender Offer รับซื้อหุ้นจากรายย่อยทั้งหมดอีก ซึ่งเงินจะบานไปอีกเยอะเลยค่ะ
แล้วยังมีเรื่องกฎเกณฑ์ของธปทอีกใช่ไหมครับ ถ้าจะถือเกิน สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ ต้องขออนุญาตและผ่านเกณฑ์ที่เข้มงวดของธปทด้วย ไม่ใช่เรื่องง่าย
อืม แล้ว GULF เองก็มีช่องทางเข้าสู่การเงินดิจิทัลอยู่แล้วนี่ครับ ผ่านความร่วมมือ เอ ไอ เอส กับ เค ที บี ที่ทำ Virtual Bank
ใช่ค่ะ นั่นก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งว่า GULF อาจจะเลือกเส้นทาง Virtual Bank ในการสร้าง Synergy แทนการเข้าไปคุมธนาคารเดิมโดยตรงก็ได้ แถมภาระหนี้ของ GULF เองก็ไม่ใช่น้อยๆนะคะ แม้ฐานะการเงินจะดีขึ้นเยอะหลังรวม InTouch แล้วก็ตาม อย่าง Net EBITDA ก่อนรวม InTouch ก็เกือบเกือบสองเท่าแล้ว
ฟังดูแล้วอุปสรรคมันเยอะมากทั้งเรื่องเงิน ทั้งกฎเกณฑ์ การจะคุม KBank นี่ดูไกลเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ด้วยเหตุผลทั้งหมดนี้ นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่เขาก็เลยยังให้น้ำหนักว่าเอ่อการลงทุนของ GULF ใน KBank รอบนี้ น่าจะยังการลงทุนเพื่อรับผลตอบแทนทางการเงินเป็นหลักอยู่ อาจจะมีการวางหมากเชิงกลยุทธ์บ้าง ลองเชิงบ้าง แต่เป้าหมายจะเข้าไป Take over เลยเนี่ย อาจจะยังไม่ใช่เร็วๆนี้ค่ะ
เข้าใจครับ ทีนี้มาถึงมุมมองของนักลงทุนบ้างครับ ทั้งหมดนี้มันกระทบต่อหุ้น KBank กับ GULF ยังไง นักวิเคราะห์เขามองกันยังไงครับตอนนี้
สำหรับ KBank นะคะ ถึงแม้บางส่วนจะมองว่ากำไรระยะสั้นอาจจะยังดูไม่หวือหวาเท่าไหร่ อาจจะมีแรงกดดันจาก เอ็น ไอ เอ็ม หรือส่วนต่างดอกเบี้ยที่อาจจะแคบลงบ้าง แล้วก็มีค่าใช้จ่ายตามฤดูกาล
ครับ
แต่โดยรวมๆแล้วนักวิเคราะห์หลายเจ้าก็ยังแนะนำซื้อหุ้น KBank อยู่นะคะ
อ้าว ทั้งที่มองว่ากำไรอาจจะชะลอเหรอครับ อะไรเป็นเหตุผลหลัก
เหตุผลหลักก็ยังเป็นเรื่องเดิมค่ะ คือเงินปันผลที่น่าสนใจ คาดการณ์ Dividend Yield ที่ระดับ หกเปอร์เซ็นต์ต่อปีนี่ถือว่าสูงและเป็นแม่เหล็กดึงดูดสำคัญเลย
อืม หกเปอร์เซ็นต์ก็ยังน่าสนใจจริง
ใช่ค่ะ แล้วก็บวกกับ sentiment หรือบรรยากาศการลงทุนในกลุ่มแบงก์โดยรวมที่ดูดีขึ้นด้วย หลังจากผลประกอบการแบงก์ที่อเมริกาออกมาดีกว่าคาด แล้วก็ผลงานของทิสโก้บ้านเราเองก็ออกมาใช้ได้ มันก็ช่วยหนุนหุ้นแบงก์ตัวอื่น ๆ ไปด้วยค่ะ
ๆ ครับ แล้วทางฝั่ง GULF ล่ะครับ นักวิเคราะห์มองยังไงบ้าง
ส่วน GULF นี่ส่วนใหญ่ก็มองเป็นบวกนะคะ จากดีลนี้ คือมองเห็นโอกาสในการสร้าง synergy กับ KBank ในอนาคต แล้วก็จะได้รับปันผลจาก KBank เข้ามาด้วย
อย่าง แอล เอช Securities ก็ยังแนะนำซื้อใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เขามองว่าฐานะการเงิน GULF ตอนนี้แข็งแกร่งขึ้นมากแล้ว พร้อมที่จะลงทุนในโครงการใหม่ ๆ ได้อีกเยอะเลย ทั้งพลังงานหมุนเวียน โครงสร้างพื้นฐานหรือดิจิทัล
ซึ่ง GULF ก็ขยันหาดีลใหม่ๆ ตลอดอยู่แล้วด้วย
ใช่ค่ะ มีความเคลื่อนไหวให้เห็นตลอด
การที่บริษัทใหญ่อย่าง GULF ข้ามอุตสาหกรรมมาลงทุนในแบงก์แบบนี้ มันสะท้อนภาพอะไรในตลาดทุนบ้านเราไหมครับ
ก็สะท้อนชัดเจนนะคะ เรื่องเทรนด์ที่บริษัทใหญ่ ๆ พยายามขยายอาณาจักรออกไปนอกธุรกิจเดิม เพื่อหาโอกาสเติบโตใหม่ ๆ แล้วก็กระจายความเสี่ยงด้วย ซึ่ง GULF ก็เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมาก แล้วการเข้ามาของ GULF ก็แน่นอนว่าช่วยกระตุ้นราคาหุ้น KBANK ได้ระยะสั้น แล้วก็สร้างความคึกคักให้หุ้นกลุ่มแบงก์ด้วยค่ะ
ครับ สรุปแล้วการเคลื่อนไหวของ GULF ใน KBANK ครั้งเนี้ย มันก็เลยดูซับซ้อนมีหลายมิติให้ตีความจริง ๆ นะครับ จะมองว่าเป็นการลงทุนรับปันผลธรรมดาธรรมดาก็ได้ จะมองว่าเป็นการบริหารจัดการเรื่องข้อจำกัดทางกฎหมายก็ได้ หรือจะมองว่าเป็นการวางหมากระยะยาวเพื่อสร้าง ecosystem พลังงาน สื่อสารการเงิน ก็มีความเป็นไปได้หมดเลย
ใช่ค่ะ มันตีความได้หลายหน้าจริง ๆ ประเด็นสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้คิดตามกันก็คือ ด้วยประวัติศาสตร์ของ GULF โดยเฉพาะดีล ไอ เอ็น ที ยู ที่ผ่านมา มันแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นและชั้นเชิงที่ไม่ธรรมดาเลยนะคะ แม้ครั้งนี้ GULF จะบอกว่ามาเพื่อลงทุนรับปันผล แต่เราจะตัดความเป็นไปได้เรื่องเป้าหมายเชิงกลยุทธ์ระยะยาวทิ้งไปเลยได้จริง ๆ หรือ โดยเฉพาะเมื่อมองถึง synergy ที่อาจจะเกิดกับ เอ ไอ เอส หรือความน่าสนใจของ เอ็ม ที แอล ที่ซ่อนอยู่ใน KBank คำถามคือ เราต้องจับตาสัญญาณอะไรต่อไป ที่จะบอกเราได้ว่า GULF กำลังจะเดินเกมนี้ไปในทิศทางไหนกันแน่
เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายได้น่าติดตามมาก ๆ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณข้อมูลเชิงลึกมาก ๆ นะครับ หวังว่าทุกท่านที่ฟังอยู่จะได้เห็นภาพรวมและความซับซ้อนของดีลนี้ชัดเจนขึ้น ถ้ามีประเด็นไหนอยากให้เราเจาะลึกเพิ่มเติม ก็แจ้งกันเข้ามาได้นะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ